เตรียมตัวยังไงก่อนพาหมาไปวิ่ง ก่อนจะพาน้องหมาไปวิ่งเช็ค 7 อย่างนี้ให้ชัวร์ ไม่อย่างนั้นน้องอาจจะเจ็บตัวหรือว่าเหนื่อยเกินไปได้นะครับ ข้อแรกเลยเช็คสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านนะจ๊ะ ถ้าแดดร้อนจัดหรือว่าฝนตกน้องหมาอาจจะเป็น heat stroke ได้ง่ายๆเลย หรือว่าถ้าเปียกฝนก็เสี่ยงเป็นเชื้อราผิวหนังนะครับ อากาศที่ดีที่สุดก็คือช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นไปเลยนะครับที่มีอุณหภูมิไม่เกิน 30 องศา ประเทศไทยนี่ช่างร้อนจริงๆเลย ข้อที่ 2 เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม น้องหมาเองก็ต้องมีของคู่ตัวสำหรับการออกกำลังกาย อย่างแรกก็ควรเลือกสายจูงแบบกระชับไม่ยาวเกินไปนะครับ จะได้ควบคุมน้องตอนเดิน แล้วก็ตอนเจอเพื่อนๆ น้องหมาตัวอื่นๆ หรืออาจจะเป็นน้องหมาแรงเยอะ แนะนำสายจูงแบบรัดอกช่วยถนอมคอ แล้วก็ควบคุมทิศทางได้ดีกว่านะครับ ต่อมาก็คือขวดน้ำให้น้องดื่มตอนเหนื่อยๆนะครับ แนะนำว่าขวดที่สามารถพกพาได้ง่ายๆ สะดวกแบบไม่หกเลอะเทอะนะ อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะต้องมีมากๆเลยก็คือถุงเก็บปุปุนะครับ และกระดาษทิชชู่ครับผม ไม่อย่างนั้นอาจจะโดนเพื่อนๆตัวอื่นมองแรงได้ที่ปุปุแล้วไม่เก็บนะครับ ข้อที่ 3 ก่อนพาน้องไปวิ่งควรเช็คสุขภาพของน้องก่อนนะครับ ถ้าน้องเพิ่งหายป่วยมีแผลหรือว่ายังฉีดวัคซีนไม่ครบเนี่ยอย่าเพิ่งพาไปสนามสาธารณะนะ เพราะการออกกำลังกายร่างกายควรจะพร้อมจริงๆนะ ที่สำคัญอย่าลืมเช็คอุ้งเท้ากับเล็บน้องว่ายาวเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยววิ่งแล้วน้องจะเจ็บนะครับ ข้อที่ 4 ต้องป้องกันเห็บหมัดให้น้องๆนะ การพาน้องหมาไปวิ่งที่สนามหญ้าเนี่ยเท่ากับการเปิดประตูต้อนรับเห็บหมัดได้เลย ป้องกันง่ายๆ ด้วยการหยอดยาหรือว่าใส่ปลอกคอป้องกันเห็บหมัดนะครับ ข้อที่ 5 เลือกสถานที่ให้เหมาะกับน้องหมา น้องหมาก็เหมือนคนนะครับ บางตัวชอบวิ่ง บางตัวกลัวเสียงดัง บางตัวเข้ากับหมาอื่นไม่เก่ง หรือว่าการเลือกสนามที่ใช่เนี่ยก็สำคัญมากๆเลย สนามที่ดีอย่างน้อยควรมีพื้นหญ้าที่นุ่มไม่ลื่นไม่ทำให้น้องเจ็บเท้า มีพื้นที่กว้างมากพอให้วิ่งได้แบบไม่เครียดนะครับ และถ้าจะให้ดีเนี่ยควรมีโซนแยกสำหรับน้องหมา introvert หรือแยกระหว่างหมาพันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่ ยิ่งถ้ามือใหม่ควรจะเริ่มที่สนามแบบนี้ เพื่อสร้างความทรงจำที่ดีให้น้องๆ น้องจะได้อยากวิ่งออกกำลังกายอีกนะครับ ข้อที่ 6 ต้องมีการวอร์มร่างกายก่อนวิ่ง อย่าพาน้องหมาออกจากรถแล้ววิ่งเลยทันที ค่อยๆเดินให้น้องปรับตัว 5-10 นาทีก่อน การ warm up เนี่ยช่วยลดโอกาสกล้ามเนื้อบาดเจ็บ และให้น้องปรับอารมณ์ก่อนวิ่งจริงได้นะครับอ่ะข้อสุดท้ายคอยสังเกตอาการระหว่างวิ่ง ถ้าน้องหมาหอบเดินช้าลงหรือว่าหายใจแรงก็อย่าฝืนให้น้องวิ่งต่อนะครับ ควรให้น้องพักทันที พาไปที่ร่มดื่มน้ำแล้วก็คลายร้อนด้วยการเช็ดตัวหรือว่าเปิดแอร์เปิดพัดลมให้น้องนะครับ สรุปสั้นๆเลยก่อนพาหมาไปวิ่งนะ 1. เช็คอากาศ 2. เตรียมของ 3. เช็คสุขภาพ 4. ป้องกันเห็บ แล้วก็เลือกสนามวอร์มก่อนวิ่ง และคอยสังเกตอาการระหว่างวิ่งนะครับ ใครที่อยากให้การพาน้องออกกำลังกายเป็นเรื่องง่าย ปลอดภัยและสนุกก็มาลองวิ่งสนามร้านพี่ควินก่อนได้นะครับ แล้วก็สินค้าที่พูดมาทั้งหมด pet shop ที่ร้านพี่ควินมีจำหน่ายนะครับ ออนไลน์ก็ได้ทักมาเลย